สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรื่องที่อยากเล่าเช้านี้นะคะ ก็อาจจะไม่สนุกนักนะคะ เพราะว่า มันมีเหตุการณ์ที่ต้องเปลี่ยนแปลงการ ชีวิตของตัวเองในระยะนี้นะคะ สิ่งที่ตั้งใจไว้แล้วก็อยากจะทำก็ต้องเปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่เรารัก แล้วก็ดูแลเรามาตลอด นะคะ ตั้งแต่ ช่วงที่ เป็นวัยรุ่นเลยอะค่ะ คือพี่เขาไม่สบาย พี่ที่อยู่กับตัวเองมาตลอด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาเป็นคนที่ดูแลเราทั้งทุกอย่างทุกเรื่องเลยค่ะ คือคู่ชีวิต วันที่ไปกรุงเทพอะ ไปเลี้ยงหลานนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมา ก็โทรศัพท์มา คือพี่เขาก็ให้ไปนะคะ อยากไปไหนเขาก็ให้ไป พี่อ้วนเขาก็อยากให้ไป เสร็จแล้วพี่อ้วนเขาก็ แล้วเราก็จะไลน์หากันทุกวัน ว่าโอเคนอนแล้วนะ ตื่นแล้วนะ ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่อ้วนก็เป็นคนที่ไม่ชอบพูดเยอะ ไม่พูดมาก พูดคำสองคำอะไรอย่างเงี้ย อย่าพูดมากเขาก็จะรำคาญนะคะ ก็บอกโอเค เขาจะไปดูแลหลานนะ ก็ให้ไป กี่วันกี่วันก็ให้ไปนะคะ แต่เราก็จะกลับมาดูเขาเป็นระยะระยะ ก็ยอมเหนื่อยอะค่ะ เสร็จแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ไปเนี่ย 22 ตุลา ก็เขาก็จะไลน์ติดต่อมาตลอดว่านอนแล้วนะตื่นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นคนดูแลน้องห้าด้วยนะคะ แต่คืนวันที่ 22 ความที่เรายุ่งกับน้องตินมาก เราก็เลยไม่ได้เช็คว่าเขาบอกว่านอนหรือยัง หรือตื่น นอนแล้วแต่ไม่บอกว่าตื่นนะคะ ก็โทรเข้ามาตอนตีห้า โทรเข้ามาเป็นสิบสิบครั้งเลยก็ไม่มีใครรับสาย ที่เบอร์ของพี่อ้วนเขานะคะ เสร็จแล้วพี่อ้วนเขาก็ เสร็จแล้วเราก็ บอกกับคุณแม่น้องตินว่าโทรไม่ติดเลยเนี่ยเป็นสิบสิบครั้งเลย ทั้งไลน์ทั้งโทรไม่ติดไม่รับสายเลย เราก็เลย ตัดสินใจโทรไปบอกเพื่อนบ้านให้เขาเข้ามาดูที่บ้านว่าทำไมมีอะไรเหรอ ทำไมถึงพี่อ้วนถึงไม่รับสาย หายไปตั้ง10กว่าชั่วโมงแล้วที่ติดต่อกันไม่ได้ ญาติก็มาเข้ามาที่บ้านมาดูแลมาดูให้ ปกติพี่ก็จะตื่นเช้าตีห้าไปซื้ออาหารให้ตัวเองทานเนี่ยค่ะทุกวันเลย คืออันนี้ไม่ได้บอกนะคะ แต่พี่เขาเป็นคนที่ดูแลอาหารการกินเราทุกมื้อ อยากกินอะไรเขาก็จะไปซื้อมาไว้ให้นะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ออกนอกบ้าน เสร็จแล้วพอวันนั้น <coughs> ที่เราติดต่อไม่ได้เราก็ ให้เพื่อนบ้านมาดูญาติกันนะ เขาก็บอกปิดบ้านเงียบเลย เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยิน ก็ จะโทรแจ้งตำรวจแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ ญาติก็บอกว่าเราก็บอกปีนเข้าไปเลยเราบอกวิธีปีนเข้าไปเลยไปดูเลยเพราะต้องอยู่หน้าบ้านแน่ๆเลยแล้วดูทีวีอาจจะไม่ได้ยินเสียงเรียก สักพักหนึ่งเพื่อน บ้านเขาก็อ้าวตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วเห็นแล้วโอ้เราก็ใจโล่งเลย แล้วเราก็ต้องดูแลน้องตินต่ออยู่จนถึงเปิดเทอมใช่ไหมคะ แต่ตอนนั้นน่ะ พอติดต่อกันได้ปุ๊บโทรศัพท์ บอกว่าเดี๋ยวเขาจะโทรกลับมาแต่เขาก็ยังไม่โทรกลับมาอีก สักชั่วโมงหนึ่งอะค่ะเราก็เลยบอกว่าไม่ได้ละเราต้องกลับละเพราะเราไม่ทราบเลยว่า เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วการติดต่อไม่ได้มันทำให้เราแบบไม่สบายใจ ก็เลยบอกว่าไม่อยู่แล้วนะกรุงเทพกลับ ช่วงที่จะกลับนั้นน่ะเราก็ยกโทรศัพท์ขึ้นโทรหา ก็ยังไม่ติดนะคะก็ยังไม่ติด เราก็ เลยบอกว่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบค่ะมันคือร้องไห้ขึ้นมาเลย ร้องไห้ขึ้นมาตรงตอนนั้นเลยแล้วเราก็บอกไม่ได้แล้วนะเราไม่อยู่แล้ว แล้วก็คุณแม่น้องตินบอกเขาก็จะเสียงานถ้าเราไปบอก เสียงานก็ดีกับเสียชีวิต เสียชีวิตนะมันเรียกคืนมาไม่ได้นะอะไรเงี้ย เราก็เก็บกระเป๋า จัดกระเป๋ากลับเลยคุณแม่น้องตินก็มาส่งให้ค่ารถมาแล้วก็มาส่งที่หมอชิตขึ้นรถกลับ สักพักหนึ่ง คุณป้าอ้วนเขาก็โทรเข้ามา เราก็เลยบอกอ๋อเราก็กลับแล้วล่ะยังไงก็กลับ มาถึงก็ปรากฏว่ามันก็มีเหตุการณ์อีกในวันนั้นนะคะวันที่เขามารับเราเข้าบ้าน ปรากฏว่าเอารถออกไม่ได้เพราะว่ามันติดลมหน้าบ้านมันจะมีฝนตกแฉะก็ไม่เอารถคันใหญ่ออกนะแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ออก ก็ไปรับ ที่รถมาส่งปรากฏว่าพอเราลงรถปุ๊บมาเราก็มีเป้ใบเดียวเราลงรถปุ๊บเราก็บอกกับป้าป้าเข้าไปก่อน ป้าเขาก็บึ่งมอเตอร์ไซค์มาชนกับประตูบ้าน แต่เบรกไว้ทันนะคะชนตึ้งเลยนะคะ เราก็บอกว่าเอ้าทำไมถึงไม่ระวัง คือก็ไปตกหล่มตรงหน้าบ้านอีกค่ะตรงที่มีหลุมอยู่เล็กๆนิดเดียวเอาเวลาผ่านไป23ก็คุยกันว่าสาเหตุที่มันไม่ได้ติดต่อเพราะว่าโทรศัพท์เขาอะ อินเทอร์เน็ตเขาไม่มีหรืออะไรตอนช่วงนั้นแล้วเขาก็ไปต่ออินเทอร์เน็ตซึ่งปกติไม่เคยมีเลยนะคะเป็นปีๆไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เลย เสร็จแล้วก็เพราะเป็นเสียรายเดือนอยู่แล้วเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นก็เขาบอกเขาส่งแล้วแต่มันไม่ไปข้อความมันไม่ไปนะคะ ก็ แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเป็นปกติวันที่23พอวันที่23ตอนเช้ามันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอีก23ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอีก ไปกดเงินกันไปกดเงินแต่ปกติป้าป้าเขาจะให้เราเป็นคนกดเขาจะให้บัตร ATM ให้เราเป็นคนกดเงินทั้งหมดออกมาอะไรเงี้ยนะคะของเขาที่เขาจะใช้เข้าไป เราก็ลืมเอาบัตร ATM ไปวางไว้ไหนไม่รู้เราก็บ่นโอ้บัตร ATM ไม่รู้ไปวางไว้ไหนเขาก็บ่นเอาให้มาแล้วก็วางเขาก็อารมณ์เสียนะคะสักพักหนึ่งพอเราอ้าวเจอแล้วเจอแล้วเขาก็ออกจากบ้านออกเปิดประตูรั้วออกไปจากบ้านประตูที่หนึ่งเปิดออกไปเป็นกระจกไม่ปิดประตูที่สองเป็นประตูหน้าบ้านเลยไม่ปิดเสร็จแล้วตัวเองไม่ทราบค่ะก็พาน้องอ้าลงมาด้วยน้องห้าก็ลงมาด้านหลังบ้านด้วยจะออกไปห้าวิ่งไปที่ประตูหน้าบ้านเลยค่ะแล้วเราก็ตกใจกลัวห้าจะวิ่งออกข้างนอกเขาไม่เคยออกข้างนอกเลยเราก็ร้อง คือทุกอย่างมันเป็นความผิดของเราอะค่ะยอมรับพอเราร้องปุ๊บป้าเขาได้ยินเสียงร้องเขาก็วิ่งอย่างเร็วแล้วเขาก็สะดุดกับตรงที่เดิมอะค่ะที่ดินที่มันเละๆวิ่งมาชนกับประตูบ้าน ประมาณสัก20 เมตรได้เขาก็ล้มลงพอเขาล้มลงปุ๊บ เราเห็นพอดีเราก็ ปิดประตูให้ในบ้านเสร็จเราก็มาดูเขาก็ลุกไม่ขึ้น ตรงนั้นเราก็ไม่ใจไม่ดีแล้วค่ะแต่เราก็พยายามทำใจทำสติว่า เดี๋ยวนะป้าใจเย็นๆอย่าลุกนะป้าอย่าลุก ให้นั่งอยู่เฉยๆก่อนเขาก็นั่งอยู่เฉยๆแล้วเราก็บอกเขาบอกแขนเขาเป็นอะไรไม่รู้มันช็อตข้างในหมดเลยฉันขยับไม่ได้แล้วก็เอามือไปแตะโอ๊ยเขาก็ร้องโอ๊ยแตะครั้งนี้ก็แต่ครั้งนี้ก็เอาสองข้างเลย นั่งที่พื้นเลยนะ แล้วก็ตั้งสติว่าทำไงดีเราใจเสียไม่ได้ละแล้วก็บอกว่าป้า อยู่นิ่งๆนะป้าอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งขอคิดก่อนแล้วก็คิดแล้วก็บอกเดี๋ยวนะอย่าไปไหนเดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำแข็งมาประคบให้ พอไปหยิบน้ำแข็งมาปุ๊บมาแตะเขาก็ร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เราก็เลยบอกว่าโอเคมันน่าจะเป็นที่เขายังรู้สึกเจ็บเราดีใจเขายังรู้สึกเจ็บเราก็สักพักหนึ่ง เราก็นั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่ครึ่งชั่วโมง แล้วเขาก็พยายามจะลุกขึ้นเพราะขาเขายังใช้ได้อยู่ เราบอกอย่าลุกนะเราก็ไปหาผ้าที่ผ้าสามเหลี่ยมพันคอค่ะ แล้วก็เอาแขนคล้องแขนข้างที่เจ็บมากคล้องแล้วเราก็พยุงเขาเข้าบ้าน มานั่งอยู่ในบ้านอีกประมาณ เป็นชั่วโมง ไอ้ที่ช็อตในกระดูกที่แขนเขาหายไป แต่ว่าแต่มันยังเจ็บยกไม่ได้ยกแขนไม่ได้เราให้เขานั่งพักอีกชั่วโมงแล้วเราก็ พยายามเอาน้ำแข็งมาประคบ ตรงที่เป็นแผลก็ทำแผล ผ่านไปอีก1 ชั่วโมง <coughs> ก็ให้เขาทานยา แล้วก็ ย้ายเขาเข้ามานอนในห้องนี้ค่ะเขาก็หลับไป หลับไปสักพักหนึ่งเราก็คอยมาแอบมองนะว่าเขาเป็นไงบ้าง ก็ พอตื่นขึ้นมาแล้วเขาเห็นเขายกแขนขึ้น เราก็ใจชื้นทีนี้เราก็มาคิดแล้วว่า บางครั้งเราแข็งแรงใช่ไหมคะเราทำตัวเราเองให้แข็งแรงแล้วเราก็ไปโน่นไปนี่แต่ป้าก็ไม่เคยว่าทำอะไรป้าก็ไม่เคยว่าป้าจะตามใจทุกอย่างเลย วันนั้นน่ะทำให้เรามาคิดแล้วว่า ทิ้งป้าไม่ได้แล้ว ทั้งลูกๆก็บอกด้วยนะคะบอกว่าทิ้งกันไม่ได้แล้วนะต้องไปไหนต้องไปด้วยกันตลอดสิ่งแรกที่ทำคือเก็บกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ ไม่ให้ขี่แล้วถ้าล้มอีกคราวนี้แล้วกลางถนนแล้วก็คงแย่แน่เลย แล้ว สิ่งแรกคือ ยึดรถมอเตอร์ไซค์ปิดประตูห้องน้ำข้างนอกไม่ให้ไปเข้า แล้วก็คุยกันบอกว่า ก็ดูแลกันอีก 2-3 วัน กันต่อมานะคะแต่วันที่2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกคือมีโทรมาจากลพบุรีว่าพี่ชายป้าเสีย เข้าโรงพยาบาลไล่กับที่ป้าล้มเลยค่ะแล้วเพิ่งไปมาแล้วกลับมาแล้วทีนี้ก็บอกเพื่อนๆว่า ตัวเองจะห่างจากการคุยห่างจากการร้องเพลงแล้วก็ทำคลิปนะคะเราอาจจะหายไปเลยก็ได้นี่ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามต้องดูเหตุการณ์ก่อนนะคะตอนนี้ต้องดูแลกันค่ะ เพราะ ป้าเขาดูแลเรามาตลอดแล้วก็ เป็นคนดีมากนะคะ ก็ไม่อยากจะเสียเขาไปในช่วงเวลานี้ เราเองก็ ต้องมีเวลาให้เขาเราก็ต้องมีเวลาของเราเพราะฉะนั้นสิ่งอื่นจะอยู่หลังหมดเลยนะคะ การไปอเมริกาก็ยกเลิกไปก่อนหลานก็ทีหลังค่ะตอนนี้มีกันแค่2คนเราต้องดูแลกันนะคะอ้อมีน้องห้าอีกคนนึงนะคะ อนาคตคือย้ายกลับเข้าไปอยู่กรุงเทพ ที่บ้านกรุงเทพบ้านน้องตินนะคะ ก็ต้องทิ้งที่นี่ไป สักระยะหนึ่งนะคะ ไปอยู่ใกล้หมอย้ายโรงพยาบาลที่รักษาด้วยค่ะตอนนี้เราจะเปลี่ยนแปลงในช่วงปีใหม่นะคะเราจะเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วก็ ต้องบายบายบ้านกำแพงเพชรก็จะให้ญาติมาดูแลนะคะ อยากบอกเพื่อนๆว่า ตอนนี้ชีวิตเป็นของพี่เขาแล้วนะคะไม่ใช่ของตัวเองแล้วเวลาของเราผ่านมา3 ปีที่ เรามีความสุขกับการร้องเพลงหรือการไปโน่นไปนี่ตอนนี้ต้องอยู่กับพี่เขานะคะ ขอบคุณที่ฟังนะคะเป็นคนที่มีอะไรก็ต้องเล่าอะค่ะเพราะว่าจะไม่สามารถจะเก็บไว้ได้ เพราะว่าเพื่อนๆก็ติดตามมา มีคนดูก็เยอะหลัก 700,000 กว่าครั้งวิวแล้วนะคะขอบคุณมาก ยังทำต่อไปแต่ห่างออกไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย